Deepal S O เจ็ด ให้อะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ กุญแจดีไซน์สวยล้ำสมัยค่ะ ล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วสลับลาย two-tone แถมให้ฟรีสี่ล้อนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหน้าจุได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลิตรค่ะ ห้องสัมภาระด้านท้ายจุได้ สี่ร้อยแปดสิบห้า ลิตรค่ะ เบาะหนังสีส้มพร้อมปรับระดับลมได้ สาม ระดับค่ะ ระบบเครื่องเสียงจัดเต็มพร้อมลำโพง สิบสี่ จุดค่ะ หน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้ว พร้อมฟังก์ชันครบครันค่ะ หลังคา glass roof พร้อมม่านบังแดดค่ะ ลงทะเบียนทดลองขับวันนี้ รับฟรีบัตรสตาร์บัค สองร้อย บาท สามารถลงทะเบียนทดลองขับได้ที่ Deepal Galax ทุกสาขาค่ะ